ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเดินทาง จาก รถไฟขบวนที่ 234 เป็นขบวนธรรมดาจากกรุงเทพ สุรินทร์นะครับ สุรินทร์กรุงเทพครับพูดผิดครับ ออกจาก สุรินทร์ก็ประมาณตี 5นะครับ ชมบรรยากาศของสองข้างทางครับทางเป็นตู้เสริมนะครับ ช่วงเทศกาลจะเสริมวันนี้ตู้ สุดท้าย คน อยากไม่ทราบก็มีไม่ หรือขี้เกียจเดินมาก็ ไม่ทราบครับเป็นตู้แบบนี้ นั่งสบายครับโล่ง บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่ส่วนตัวผมก็นานๆเจอครั้งหนึ่ง ก็สองข้างทางก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนา บ้านๆ ถ่ายปีละครั้งที่เราเดินทางครับ เป็นคลิปสั้นๆช่วงบางช่วงครับ ไม่มีอะไรพิธีรีตองมาก จากก็จะประมาณนี้นะครับด้านในตู้นะครับ ช่วงระหว่าง ห้วยแถลงไปโคราชนะครับช่วงนี้ครับ ก็ ต่อครับบรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับ แบบสบายชิวๆนะครับ ถึงสถานีหินดาดแล้วครับ มีรถ ท้องถิ่นกำลังเข้าชานชาลาที่หนึ่ง กำลังจะออกแล้วครับ รถท้องถิ่นส่วนรถ 234หลบหลีกมาชานชาลาที่2นะครับ ท้ายป้าย รถท้องถิ่น นครราชสีมาน่าจะไปอุบล นะครับ ส่วน 234 สุรินทร์กรุงเทพ ก็ เคลื่อนตัวออกนะครับ ตอนนี้อยู่ในรางที่2ต้องสับรางเข้าไปในรางหลักนะครับ ราง ที่1ที่แรกผมสงสัยว่ารถไฟหลบหลีกกันยังไง ตรงสถานีมันจะมี ราง2-3รางคู่กันนะครับ เพื่อ หลบหลีกขบวน นี่ครับ สถานีหนึ่งจะมี3ราง พอมาถึง ช่วง ปลาย สถานีก็จะมี เข้ามาหา นี่นะครับ หัวจากด้านนู้นนะด้าน เลี้ยวเข้ามารางหลักนะครับ จะมีสับรางเข้ามา บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าคนไม่เคยเดินทางรถไฟว่ามัน หลบหลีกกันยังไงนะครับ ถ้าเห็นมันรางเดี่ยวนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับ เข้ารางหลักนะครับ ไปแล้วครับ เป็นการท่องเที่ยวแบบบ้านๆจากอ๊อดไทบ้านนะครับ ตอนนี้ผ่าน ช่วงระหว่างห้วยแถลง ไปจักราชนะครับ ตอนนี้เป็นตู้เสบียงแบบรุ่นเก่านะครับ สมัยก่อนเขาบรรทุกข้าวสารนะครับ ผมจำได้ว่ามีรถบรรทุกมาแบก ข้าวสารก็ใส่ส่ง ไปที่ต่างๆขึ้นรถแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ ตู้เสบียงแบบรุ่นเก่านะครับ ตู้บรรทุกสินค้านะครับ ไม่ใช่เสบียง ตู้บรรทุกสินค้า ครับ เข้าตาม ท้อง ป่าท้องไร่ท้องนา ตรงที่นี่จะมีป่า ที่เขาอนุรักษ์ไว้ก็เห็นเยอะอยู่นะครับ สองข้างทางเป็นป่าไม้นะครับ เดี๋ยวระหว่าง ห้วยแถลงจักราชครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศด้านท้ายรถหน่อยครับ ตู้สุดท้ายนะครับ เป็นตู้เสริมนะครับ ตู้เสริมที่เขาเพิ่มมา ช่วยการโดยสารในช่วงเทศกาลนะครับ สงกรานต์นะครับ คลิปนี้ผมถ่ายช่วงสงกรานต์นะครับ มันขาล่องนะครับ สุรินทร์กทม.ถึงหัวลำโพงนะครับ ขบวนนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบบรรยากาศไว้ เพียงแค่นี้นะครับ แล้วดูคลิปต่อๆไปโปรด ฝากกดติดตามฝากติชมอ๊อดไทบ้าน ท่องเที่ยวแบบบ้านๆตะกุกตะกักสวัสดีครับผม